สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับผม ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับผม ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับผม ก็มาฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องนะครับผม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับผมนำเสนอแนวทาง เพื่อความบันเทิงนะครับผมโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ดูเลยนะครับผมเมื่อวานแอดมินไม่ได้ให้นะครับผมชุดสูตร สูตรหนึ่งแอดมินไม่ได้ให้นะครับผม ฝนตกแรงมากเลยครับผม วันนี้ก็ดูเลยนะครับผมแอดมินให้เด่นไปที่สี่นะครับผมวิ่งรูดสี่ได้นะครับผม สี่นะครับผมรูดสี่ วิ่งรูดได้นะครับผมสี่ก็จะเป็นสี่ศูนย์นะครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม แล้วก็สี่สี่นะครับผม แล้วก็จะเป็นสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้านะครับผม ที่แอดมิน วงกลมไว้แอดมินชอบนะครับผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมแอดมินเจาะให้นะครับผม แต่ถ้า เอฟ ซี พี่น้อง ชอบต่างก็ไม่เป็นไรนะครับผม เลือกได้นะครับผมสี่ต้องมานะครับผม แอดมินว่าสี่ต้องมาแน่นอนนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม แอดมินให้ไปที่สี่สี่สามนะครับผม แล้วก็แปดสี่เจ็ดนะครับผมแล้วก็มีหกสี่ห้าด้วยนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผม ให้กับแอดมินหาตัวเลขสวยๆมาให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสวัสดีครับ